สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้รับสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคันครับ งานไม่ทันแล้ว อันนี้เราดึงมาจากสทนกครับ ไม่รู้ว่าท่านสทนกจะ ว่าอะไรหรือเปล่า <laughs> รถเราไม่เพียงพอครับ ไม่พอเพียง ก็เลยดึงมาหนึ่งคันครับ จันหน่อยจันหน่อย อดีตเคยขับแมคโครครับ ตอนนี้ก็มา เป็นนายของตัวเองครับ เป็นเท่าแก่ตัวเอง ต้องขยันหน่อยครับ อ่ะ เหลืองอารามงามแท้ โอ้ใส่ดินสวยแต่ว่า หน้าดินครับ สระลูกนี้เจอดินกะทิครับ โอ้ หน้าดินลึกประมาณสองเมตรแล้วก็เจอกะทิเลยครับ อันนี้ก็จันลบจะทำการมิก มิกใส่กันไปเลยครับ ยืนประมาทไม่ได้ดินแบบนี้ครับ จึ๊บ เขาเรียกว่า เอา โคลนไปปั้นคูแล้วกัน นี่ครับ ปัญหาอุปสรรคของรถขุดดินขายเป็นอย่างนี้แหละ วิดน้ำไปด้วย แล้วก็ตักไปด้วยครับ ไม่น่าเชื่อเลยน้ำมันออก อู้ จานลบ ดินมันจะสไลด์นะ อือ ข้างล่างกะทิ ล้วนๆ ไม่มีดินแข็งเลยอ่ะ ดูอะ สไลด์หมดเลยนะ ยืนประมาทไม่ได้ครับ อือ โคลนทั้งนั้นเลยอะ ตรงนี้เป็นน้ำซับหรือเปล่า สไลด์มาแล้วพี่สไลด์แล้ว ทำงานมันต้องมี มันสมองด้วยนะ ไม่ใช่ขุดอย่างเดียวครับ เขาต้องแก้ปัญหาด้วย เจอดินแบบนี้ต้องขุดยังไงครับ นี่ไม่ให้มีน้ำเลยนะ ห้ามมีน้ำขัง ในอนาคตเราก็มาจะเอาตรงนี้แหละจากโคลนก็จะเป็นดิน อือหนีแล้วครับหนีแล้ว อันตราย ยืนใกล้ไม่ได้ครับตรงนั้น ให้น้ำมัน ไหลมาตรงนี้นะ เป็นที่ดักน้ำตรงนี้ก็จะแห้งเรื่อยๆ โอ้ วิ่งไกล น้ำออกป่ะ <laughs> ยิ่งขุดยิ่งเจอทรายครับ โอ้ดินสไลด์แล้วนี่ ปรึบปรึบ เจอน้ำครับ ขุดถึงไหนอย่าเตรง แค่นี้เองบ่ ไปนู่นเลย <laughs> เอาจนงานเสร็จบ่ ขุดไปเรื่อยครับจนงานเสร็จ จันลบ จัดไป ดู สภาพดินครับ ตรงนี้อันตรายขุดลึกไม่ได้ครับ ขุดลึกมีแต่ มีแต่เจอแต่น้ำ นี่จานลบก็มาขุดนะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ขุดได้ไม่ลึกครับ ได้แค่นี้แหละ เนี่ย ขุดได้แค่นี้แหละ ต่อไปก็จะขุดมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนกว่า งานจะจบให้เขาครับ มาอีกหนึ่งคันครับ <laughs> น้องนัดแปลงร่าง เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปกับคันนี้ครับ ว่าใครขับ ทำไมเขาได้ขับคันนี้ เป็นเพราะอะไร หรือขโมยของเขามาขับ อยากขึ้นไหม ไม่เคยขึ้นเลยคันนี้ ว่าภายในของ ผู้สาวเขาจะ รักษารถสะอาดไหม โอ้รถสะอาดแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยครับ
เฮ้ยเอารถใครมาขับเนี่ยว่ามีตุ๊กตาด้วย
รถสอนอ
ว่าไม่เคยขึ้นมาเลยอ่ะ เขาจะว่าอะไรไหมนี่
ไม่ว่าหรอก
เซมครับ
รับจ้างเขาขับ
เขาให้วันละเท่าไหร่นี่
ไม่รู้ดิ วันละเท่าไหร่ก็เอาไปตัว
โอ้ บ่
<laughs> มารับจ้างเขาขับ
โอ้ที่นอนเขามีตุ๊กตาด้วย เฮ้ยมีหมามีแมวด้วยอ่ะ
อืม
มีแมวด้วย อันนี้รถสาวนัดนะ อยากได้สักคันปะ
ก็จัดได้ สักคันหนึ่งฮะ
จัดไป จัดไปสักคันไป
จัดสักคันหนึ่ง เรายังไม่มีหกล้อเลยคันหนึ่ง
ว่ะ
สักคันหนึ่งพอดีเลย
ซื้อวะอยากซื้อวะ
ได้
เอาแบบไหน เอาแบบปอปลาเนียวเนาะ ตอนเดียวพอเนาะ
โอ้ยอาจจะไปตอนเดียว ให้นอนได้ด้วยว่ะนอนได้สี่คนว่ะ
เอ้ ย นอนสี่คนยังไง
เออ
นอนกระบะก็ได้
อ่าเอาตอนเดียว
อุ้ยเกียร์หนึ่งครับ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยหาเจอไหมวะ โอ้ เว้ยสบายเลยวะ โอ้สิงมาแล้วครับ
สิงจี้ตูดอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้
สิงจีตูด
หนีไม่พ้นเลย
บ่หนีพ้นเลยบ่ ไอ้คันนี้นะ
<laughs> หนีไม่พ้นเลยเนี่ย
โอ
โอ้มัน้จวดจาดเลย
จวดเถอะวะ เลยจีตูดอย่างเดียวอ่ะ เอ้ยค่อยๆไปรถเขา